รหัส หนึ่งจุดสองจุดศูนย์ห้า ข้อ หนึ่งร้อยหนึ่ง มีคะแนน สี่ คะแนน Wo ist das Überholen verboten? Wo ist ตรงไหน das Überholen ที่กรณีการแซงเนี้ย verboten เป็นการห้าม สรุปคือตรงไหนที่ห้ามแซง หนึ่ง Wo der Gegenverkehr behindert werden könnte ข้อหนึ่งเขาบอกว่า wo ในสถานที่ตรงที่ der Gegenverkehr นะคะ รถสวนทางกันเนี่ย behindert werden könnte อาจจะมีการบล็อกเกิดขึ้น ข้อหนึ่งเขาบอกว่าใช่ไหม การที่จะห้ามแซงก็จะเป็นจุดจุดที่ถ้าแซงแล้วจะทำให้รถสวนทางไปต่อไม่ได้นะคะ เกิดการบล็อกในการจราจรเกิดขึ้น เหมือนเราถ้าเราแซงไปตรงนี้แล้วจะทำให้เขตนั้นรถสวนทางไม่สามารถไปต่อได้ ถูกไหม ข้อสอง In allen Einbahnstraßen ข้อสองเขาบอกว่า ทุกๆถนนเดินรถทางเดียวนะคะ Einbahnstraßen ก็คือถนนเดินรถทางเดียว ที่ทั้งถนนก็จะไปกันในทิศทางเดียวกัน ถูกไหม ห้ามแซง ข้อสาม Wo die Verkehrslage unklar ist ข้อสามเขาบอกว่า wo ในสถานที่ที่ die Verkehrslage นะคะ การจราจรเนาะสถานการณ์การจราจรเนี่ย unklar ist ที่ไม่ชัดเจน ข้อสามเขาบอกว่าบริเวณที่ห้ามแซงก็คือ บริเวณที่จะเป็นสถานการณ์การจราจรไม่ชัดเจน ถูกไหม ผึ้งทวนให้อีกครั้งนะคะคำถามถามว่าตรงไหนที่คุณห้ามแซง ข้อหนึ่งเขาบอกว่า ตรงตรงที่ถ้าคุณแซงแล้วจะทำให้กีดขวางการจราจรกับรถสวนทาง ถูกไหม ข้อสอง คุณห้ามแซงในบริเวณถนนเดินรถทางเดียว ถูกไหม ข้อสาม คุณห้ามแซงในบริเวณที่สถานการณ์การจราจรไม่ชัดเจน ถูกไหม ให้เวลาคิดสามวินาทีข้อใดถูกต้อง คำตอบที่ถูกต้อง ข้อหนึ่งเนี่ยถูกต้อง เพราะว่าเราห้ามแซง ถ้าเกิดว่าเวลาที่เราแซงไปแล้ว จะทำให้รถสวนทางเนี่ยไปต่อไม่ได้นะคะ การจราจรติดขัดเกิดขึ้น เราก็ห้ามแซงนะคะ ข้อหนึ่งถูกต้อง ข้อสอง บริเวณถนนเดินรถทางเดียวเนี่ยคุณแซงกันได้ ไม่ผิดกฎจราจรนะคะ ถ้าเขามีป้ายห้ามแซงก็ถึงจะห้ามแซงเนาะ ต่อมาข้อที่สาม ในบริเวณการจราจรที่ไม่ชัดเจนเรามองไม่เห็นนะคะว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่าเนี่ยก็คือ สถานการณ์การจราจรไม่ชัดเจน ณ จุดจุดนั้นเราก็ห้ามแซงเพราะเราไม่รู้ว่าจะปลอดภัยไหมนั่นเอง โอเคค่ะ สรุปคือข้อหนึ่งและข้อสามถูกต้อง